สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาอยู่กับผม ทอเพอร์ซัส เอ่อผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่กับในเกม Battle of Warship และเรามาอยู่กับเรือ เดมอนกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อการเป็นการไม่เสียเวลาเรามากดเล่นกันเลย แล้วที่ผม มีไอ ปุ่มซ่อมปุ่มเพิ่มความเร็วแล้วปุ่มดับไฟเยอะคือ ผมเล่นผมโหลดแบบ จะพูดว่าไงแบบแบบโปรมาแล้วกันนะครับ แบบโปรมา เพราะผมก็อยากลองเล่นกันนะครับ แต่ผมหาลิงก์แจกท่านผู้ชมไม่เจอกันนะครับ แต่ แต่ แต่ถ้าผมเบื่อแล้วผมก็จะมาเล่นแบบเวอร์ชันปกติกันนะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นเรือศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วกันแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันใกล้กว่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เรียกบอทนะเรียกบอท <laughs> ดูน่าสนุกดีนะ เมวินเข้าใกล้แต่เราไม่ยิง เดี๋ยวเราจะยิงนายยังเอาตัวแทนเพราะเป็นเป้าใหญ่ มาดูว่าจะโดนไหม โอ้ใช้ได้เลย damage อะ เฮ้ย อะไรอะไรอะ ฟิชเชอร์ แต่อ่านผิดขออภัยกันนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไฟไหม้ไฟไหม้กันนะท่านผู้ชมเราต้องรีบดับ เอ้ยนั่นคือก็มา เดี๋ยวเราต้องหนีก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้เราโดน ทำชำเราในการโดนลุมกันนะครับ โอ้ นะครับ โอ้ไม่ไม่เราต้องหนีแล้วเราไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม เราโดนลุมแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องไปหาที่ อะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้โอ้โอ้ ดันดันคือก็ยิงแรงเกิน เรามายิงเดมอนบ้างก็ดีนะ ไม่ไม่เราต้องรีบหลบกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องรีบหลบกันนะดังนั้นเราจะตาย โอ้ ดูเหมือนว่า นั่นคือจะโดนยิงแล้ว แต่ตอนนี้ผมใกล้ตายแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ผมยิงไปไหนเนี่ยครับ เนี่ย โอเค ซ่อม โอ้โห แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่อีกนานไหมเกมนี้นะครับ แอบมันหนีแป๊บกันนะครับ ไม่อยากดียิงเดมอนนะครับ เพราะมันเลือดน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วเรือกันดีกว่านะครับ โอ้ไม่นะ สหายเพื่อน โอ้โห ผมว่าผมตายแน่ๆเลย ลาก่อนโลก ตัดมาอยู่กับเกมที่สองกันนะครับท่านผู้ชม รอบนี้เป็นแมป แมปที่โล่งมากเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นแมปที่แบบยิงง่ายมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาเป้ายิงกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอยากยิง ยิง ฮิปเปอร์มากเลยครับ ผมไม่รู้จะโดนไหมอะครับ damage เก้าพัน ก็ถือว่าตอดฮิปเปอร์ไปก่อนนะครับ เดมอนเป็นเรือที่บอบบางมากเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นไฟก็โอ้ยเน่าครับ ทำไมมันติดง่ายขนาดนี้เนี่ยครับ เนี่ย โอ้ผมโดนลุม ผมโดนลุม ผมโดนลุม ไม่ ทำไมผมโดนลุมอย่างนี้ ผมจะตายอย่างตา แรกไปเลยนะครับเนี่ย เราต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อน หรือเพื่อนจะพาเราไปตายก็ไม่รู้กันนะครับ เนี่ย ไงเหลืออะไรอ่ะ อ่า ไม่อยากยิง ไม่อยากยิงข้างหน้า มันมีสองลำ โอ้ เหมือนเราจะผิดพลาดกันเล็กน้อยนะ เรายิงอัดกับ เรายิง อัดภูเขากันนะครับ โอ้เหมือนผมต้องรีบหลบแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่ ไม่ ฟูดดิ้งหรือซิตาเดล ไม่ ไม่นะไม่นะครับเนี่ย ทำไมมันต้องตายอย่างอย่างแรกก็ได้นะ ทำไม ทำไม ทำไมยิงหางเรือก่อนนะครับ โอ้เอาโดนอยู่ด้วยเหรอครับเนี่ย อู้อู้ หายซิตาเดลแล้ว อู้ อู้ผมอยากอยู่รอดมากเลย เอ๊ะอ้าว ไม่นะ ตอนนี้ผม ตายไวมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันด่านที่สามกัน เรามาเจอกันด่านที่สามแล้วนะเป็นด่าน โหดหิน อะไรอ่ะอ่าเป็น ด่าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่าน โขดหินน้ำหิมะเออใช่ก็น่าครับ โอ้เหมือนผมลืมเอา ทัชแพดออกอ่าจุดสีขาวๆเนี่ยครับเนี่ย เหมือนโทรศัพท์ผมก็จะมีการแหลกเล็กน้อยกันนะครับ ซึ่งเราตาม นายาโตะไปก่อนนะครับ โอ้ยโชว์ขึ้นมาทำไมเนี่ย เมวิน เมวิน เออชื่อดี ผมรีบลุกเลย เราหันหน้าเรือให้ศัตรูก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะตาย โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าเรือลำต้นก็แรงกันนะเนี่ยเรือดำน้ำครับ เฮ้ยเพื่อน อิงรัวไปแป้วบอท เอ็งอย่าโชว์ตึงดิ โอ้ผมเหมือนผมคิดผิดอะที่ผม ขับแบบนี้แต่ผม อยากลุ้นแค่สองต่อ โอเค โอ้ซิตาเดลไม่เอา หลบออกไปซิตาเดล อุ้ย รอยัลรอยัล รอยัลใกล้จมแล้วรอยัล รอยัล ไม่ผมก็จะจะจมกันรอยัล ผมได้รอยัลมาแล้ว แล้วผมขอให้ ตานี้นั่นเป็นตาที่ผมชนะเฮ้ย เพื่อนผม จมแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เราต้องยิงช่วยเพื่อน ลาดบอดตึงๆ ไม่ไม่ไม่ใครยิงตูดเรือผมเนี่ย ไปพิฆาตเองเหรอ ฉันให้ปืน เอายิงแกเลย โอ้ โอ้มีการแหลกเล็กน้อยกันนะ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเนี่ย อืม ไม่เป็นไรครับอ้าวทำไมต้องซีทาเดลอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าใกล้เรือประจันบานลำนี้กันนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเรือประจันบานลำนี้เลย ลำหน้า เป็นเรือที่กากมาก แต่ก็ว่าอันแหละ มันสร้างมาให้คนเล่นเราก็ต้องเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเรือ ทำไมตอนแรกเมื่อกี้เรือมันเอียงอย่างนั้น ไม่ไม่ไม่เราต้องหลบเราต้องหลบเดี๋ยวเราตาย โอ้ เรือเดมอน เดมอนยังไม่จบนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาสอยเรือพิฆาตกันนะ อืม เวลาอีกนาวนาน กว่าจะถึงเนี่ย ไม่อยากสวนกับเดมอนอีกลำเลยอะ เลือดเลือดมันกับเลือดผมนี่มันแตกต่างคนละชั้นกันเลยอะ เฮ้ยว่าไงฟุโซ เมวิน โอ้เหมือนเมวินบอทบอทมันรู้เนี่ยว่าเราจะยิงดักหน้ามันก็เลยเพิ่มความเร็ว ที่จริงตั้งจียิงผิดแหละ เฮ้ยไม่นะ เรือประจันบานอ๋อนี่ฟุโซไง อะไรอะข้างหน้าโอ้ภูเขา เดมอน เป็นเรือที่พิ้วอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นเรือ ลาดตระเวนที่ ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามายิงเรือพิฆาตกันเลยนะครับ อืม ถ้าอ่าทัช ผมไม่รู้ว่าแต่มันคือทัชอะไรสักอย่างแหละ ถ้าไอจุดสีขาวๆที่ผมใช้นะมันเกะกะ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราวนกลับยิงเดมอนกันนะครับ ดูเหมือนว่าตานี้เราจะชนะกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเดมอนกันเลย เดี๋ยวเราจะเอาเพื่อนหรือบอทเราไปด้วยกันนะครับ ถ้าเดมอนข้างหน้ามันโผล่มา ผมก็สามารถยิงมันได้เลยนะครับ โอ้ โอ้ มีการกระตุกเล็กน้อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องความไวเรือ ซ่อมเรือเรือวัน เลือดเขาเหลืออยู่หนึ่งแสนหรอครับเนี่ย หนึ่งแสนสองอ่ะ ครับ เดี๋ยวเราต้องไปไปช่วย นายาโตะต่อนะครับ หรือว่านายาโตะกำลังโดน เดมอนยิงลุมกระหน่ำเลย เราต้องไปช่วยก่อนนะ ครับ โอ้ ไม่นะ มันเขารู้ตัวแล้ว แล้วเขาได้เหลือหนึ่งแสน แต่ผมก็ได้กระดิ่งลุมข้างเขาไป แต่เขาก็ได้หลบทัน จนทำจะผลตาม damage เขาได้แค่หกพัน จนนี้ผมได้เผชิญหน้ากับเดมอน ของฝ่ายศัตรู และเขาก็เหลือเลือดแปดหมื่นผมก็ซ่อมสู้อยู่นั่นแหละนะครับ แต่ผมก็มี ไฟ ที่คอยซ่อม เร่งดี อย่าหนี อย่าหนีนะ นี่เหลือ ไม่ มันกดซ่อม มันกดซ่อม เดี๋ยวเราต้องรีบไปจมเรือเขาฝ่ายศัตรูกันนะครับ เราต้องอ้อมเราต้องอ้อม มา ปูผมกับเขาได้ก็ได้ไปเชิญข้างๆกัน แล้วผมก็ยิงเขาแต่ผมก็โดนลาด ในตอนนี้ผมก็สามารถ ตอนนี้ผมก็ชนะแล้วนะครับ damage อยู่ที่สามแสนห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมได้สกอร์อันดับหนึ่งนะครับ ยิงช็อต อันนี้ผมขอไปอ่านนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็ถ้ายังไง ถ้าเกิดชอบกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วฝากติดตามผมด้วยนะครับ